สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Arnada นะคะ คือเมื่อก่อนเราตั้งชื่อว่า Precious in Life แต่ว่าตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะคะ เนื่องจากว่าเคยเห็นคนที่แบบว่าใช้ Channel ชื่อเดียวกัน แล้วก็เลยแบบว่าเปลี่ยนดีกว่าอะไรเงี้ย และอย่างหนึ่งก็คือมี inspiration ด้วยว่าเห็นหลายๆคนก็ตั้งชื่อตัวเองเนาะ แล้วก็เหมือนนิวอ่ะคิดว่ายังจะมีอีกหลายๆมุมในชีวิตที่แบบว่าอยากจะแชร์เนาะ ก็เลยกลายเป็นว่าเอาเป็นชื่อตัวเองละกันนะคะ ก็ต่อไปถ้าเกิดว่าใครที่จะเข้ามาดูช่องนี้นะคะ อย่าลืม search ว่าอานาดานะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็จะมาติดตามต่อนะคะกับน้องตัวนี้เลยค่ะ อุ้ยผิดฝั่ง ก็คือ Parin นะคะ IPL Laser ตัวนี้นะคะที่ใช้มานะคะ นิวมีก่อนหน้านี้เนี่ยได้รีวิวไปแล้วหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็ก็คือรีวิวตรงหนวดแล้วก็รักแร้ เออใครที่อยากดูแบบละเอียดนะคะ ก็ไปดูได้นะคะที่คลิปนี้เดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้นะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าใครที่ดูแล้วอยากติดตามผลนะคะ ที่บอกว่าเออจะใช้เรื่อยๆแล้วเป็นยังไง เดี๋ยววันนี้จะมาสรุปให้แล้วในคลิปนี้นะคะทุกคนก็ลองไปพิจารณาดูแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงจะชอบไม่ชอบยังไงนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ รีวิวน้องตัวนี้เลย part สอง หนวดก็ยังมีอยู่เลยเนาะ มันยังไม่ได้แบบจางลงเลยอะ ทุกคนคะจากในคลิปแรกนะคะ ก็คือสรุปคร่าวๆเนาะที่ใช้กับรักแร้แล้วก็หนวดเนี่ยในเรื่องของขนนะคะ จะไม่ได้รู้สึกว่าขนมันจางลงเยอะนะคะ หรือว่าแบบขนไม่ขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ย เอออย่างตรงหนวดเงี้ยก็จะยังเห็นได้ชัดอยู่ว่ามันก็ยังมีหนวดอยู่ไม่ได้หายไปเลยเนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องของความใสอะค่ะ เหมือนตอนนั้นที่เราทำอะก็คือตรงรักแร้อะจะขาวใสขึ้นกว่าเดิมนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเห็นผลมากกว่าเรื่องขนนะคะ ก็ เป็น part แรกของน้องตัวนี้ที่ได้ลองไป ทีนี้เราก็เลยลองดูว่าเออเห็นเราเห็นในแบบตัวคำบรรยายคำแนะนำคือมันจะต้องใช้ต่อเนื่องแบบยาวๆใช่ปะเราก็เลยจะมาลองใช้ยาวๆดู เราก็ใช้แล้วกับที่หนวดอย่างเดียวเนาะ เพราะว่ารักแร้เรามีแบบเลเซอร์ไปบ้างแล้วขนมันไม่ค่อยเยอะ ตรงหนวดอาจจะจะเป็นแบบจุดที่มีขนเยอะมากกว่า ก็เลยมาลองตรงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็ลองใช้เป็นสัปดาห์ละประมาณ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ก็ใช้แบบต่อเนื่อง เวลาใช้อะค่ะ เราก็จะเปิดเครื่องเราก็จะยิงแบบตรงเนี้ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ตุ๊ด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 รอบๆขอบปากอย่างเงี้ยค่ะ จะขึ้นเป็นรูปภาพให้ละกันเนาะว่าที่ใช้มาเนี่ยมันเปรียบเทียบกันแล้วเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็อันนี้นะคะจะให้ดูเป็นแบบ ซูมหน้าใกล้ๆของวันนี้ มันจะชัดไหมไม่รู้ เอ่อ ตรงนี้เนาะก็คือเป็นหนวดของเรานะคะ ซึ่ง เอ่อ หลังจาก หลังจากที่เราได้ทดลองไปใช่ปะ ก็ไม่ได้ใช้บ่อยๆขนาดนั้นแล้วอะนะ ก็เหมือนแบบว่าใช้ ใช้ไปต่อเนื่องประมาณแบบช่วงหนึ่งอะ แล้วเราก็ไม่ได้ใช้ต่อแหละ อย่างตอนเนี้ยที่เรามาอัดคลิปก็คือไม่ได้แตะเท่าไหร่เลยนะคะ แต่ว่าสังเกตได้ว่าเรารู้สึกว่าหนวดอะน่าจะบางลงจากเดิมและเมื่อก่อนอะจะมีหนวดแบบที่มันเฟิ้มๆอยู่ตรงมุมตรงเนี้ยค่ะ ค่อนข้างเยอะเนาะ ตอนนี้ก็จะรู้สึกว่ามันบางลงนะ สรุปนะคะ ในความคิดส่วนตัวนะคะ นิวรู้สึกว่าน้อง Parin นะคะ ถ้าเกิดว่าจะให้เห็นผลเร็วๆเลยอะน่าจะเป็นเรื่องของความขาวใสเนาะ เหมือนที่อย่างคลิปรีวิวตัวแรกที่เราใช้ไปนะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องขนเนี่ย มันจะต้องใช้ระยะเวลายาว แล้วก็จะต้องใช้อย่างต่อเนื่อง ซึ่งตัวนี้เนี่ยนิวก็รู้สึกว่าเออมันก็พอจะเห็นผลอยู่นะคะ ในเรื่องของความจางลงของขน แต่ว่ามันไม่ได้เห็นผลได้ชัดเจนขนาดนั้น แล้วมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาด้วยอะค่ะ เพราะฉะนั้นนิวเลยคิดว่าตัวเนี้ยมันก็จะเหมาะกับคนที่เอ่อทำอะไรเป็นรูทีนได้ รู้สึกว่าการเลเซอร์ตรงเนี้ยเอามาเพิ่มแบบแป๊บแป๊บเดียวฉันทำได้ ทำได้บ่อยๆอะไรเงี้ย ถ้าทำบ่อยนิวคิดว่าน่าจะเห็นผล แต่ว่าถ้าเป็นขนแข็งๆเลย อันเนี้ยก็ไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าที่นิวลองนิวลองที่หนวดอย่างเดียวเนาะ ถ้าเกิดว่าพูดถึงในความเป็นจริงแล้วนะคะ ที่แบบในชีวิตนิวสำหรับตัวนิวเองเนี่ย product ตัวนี้นิวรู้สึกว่ามันก็ยังไม่ค่อยตอบโจทย์กับนิวเท่าไหร่ เพราะว่าตัวนี้มันเหมือนกับว่าเหมาะกับคนที่ทำอะไรเป็นประจำได้ระยะยาวๆอะ แต่ว่านิวเป็นคนที่แบบเบื่อง่ายแล้วก็ไม่สามารถทำอะไรแบบยาวๆได้เนาะ เพราะฉะนั้นแบบเวลาเราใช้ไปอะมันก็จะหยุดใช้กลางคันอะ เหมือนกับที่ทุกๆคนอยากให้รีวิวต่อนิวก็ใช้ได้ประมาณแบบว่าสอง สองเดือนอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอะไรที่สมมติเราไปหาหมอที่คลินิกแล้วเลเซอร์ไปเลยเดือนละครั้งเดือนละครั้งไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันเห็นผลมากกว่า อันนี้จะเหมาะกับนิวมากกว่าเนาะ แต่ถ้าต้องมาทำอะไรที่แบบประจำสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ค่อยเหมาะด้วยด้วยเรื่องของนิสัยส่วนตัว แต่ถ้าใครที่เป็นคนที่ใช้อะไรได้แบบยาวๆจริงจังกับมันได้อย่างเงี้ยค่ะ คิดว่าน่าจะเห็นผล แล้วก็อันนี้เอ่อเคยมีคนถามว่าจะปล่อยต่อไหม <laughs> ถ้าสนใจก็ทักมาได้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอุปกรณ์เนี่ยไปเช็คให้อีกทีหนึ่งเนาะ แต่ว่าไม่ได้ใช้บ่อยหรอก ยังเหลือช็อตอยู่อีกเยอะนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็ทักมาได้ค่ะ <laughs> แล้วเดี๋ยวไว้ติดตามต่อนะคะ ในคลิปต่อไป ถ้าเกิดว่าเจออะไรดีๆ เดี๋ยวก็จะมาแนะนำกันต่อนะคะ แล้วก็ช่วงนี้มีเรื่องของการทำงานใหม่ๆเข้ามาด้วยนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ตอนนี้เรามี สี่ร้อย กว่า sub แล้วก็ดีใจนะคะ แล้วก็จะอยากจะเพิ่มให้มันเป็นหลายๆ sub เลย เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย